สวัสดีครับ ผมชื่อน้องดีๆนะครับ วันนี้จะมาร้องเพลงหยดน้ำตานะครับ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ หยดแรกที่ร้ายพอเห็นเธอมีเจ้าของ ส่วนหยดที่สองเกิดจากได้เป็นเพียงคนข้ามเวลา ไม่รู้หยดไหน จะสักกี่ใจให้เธอรู้ว่า มีแค่แล้วไม่ควรมาให้ความหวังอีกคน เจ็บปวดซ้ำๆกี่ครั้งช้ำกี่หน หรือว่ามันไม่พอให้เธอสงสาร จะปล่อยให้ฉันนับหยดน้ำตา อย่างนี้อีกเลยได้ไหม ไปกุมมือเขาแล้วทิ้งให้ฉันตัดใจ จะปล่อยให้ฉันนับหยดน้ำตา เหนื่อยล้าอีกนานแค่ไหน ผ้าเช็ดหน้ามันเปียกน้ำตา อีกไม่ไหวแล้วเธอ